ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นToilet Tower Defense นะฮะ วันนี้เราก็จะมาลงโหมด Endless กันนะฮะ ไอโหมดงานนะฮะ มันจะเป็นโหมด Exit นะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้เซตนี้ไปเลยนะฮะ เป็นเซตมี Titan Toxic อัปเกรด Titan Cameraman นะ แล้วก็มีอัปเกรด Titan Speakerman แล้วก็ Elf Cameraman นะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวฟาร์มตังครับ Santa TV Man ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่านะ แล้วผมก็ได้เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะวางเป็นในส่วนของ Elf Cameraman ไปก่อนนะผมจะวางตรงนี้กับตรงนี้นะฮะกันมอนหลุดนะฮะ ใน wave ที่1เรายังวางแซนต้าไม่ได้ฮะ เราต้องรอ wave ที่2เคลียร์ ผมเราวางซานต้าเลย โอเคครับ wave ที่2เคลียร์แล้ว แล้วเราก็วางไปเลยนะฮะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องอัพ Elf Cameraman นะฮะ Woman ไม่ใช่เหรอวะ Elf Camera Woman นะ ไม่ใช่ Cameraman มัน Woman เหรอ Woman ก็ Woman guys โอเคนะวางไปเลยเดี๋ยวเราก็ทำการอัปเกรดไปนะครับ ใน wave ที่6เราจะต้องอัพแล้วครับ ไม่ wave ที่6ก็ wave ที่5นี่แหละเราต้องอัพแล้วนะฮะ โอเค ยังชิวอยู่ skip ไปเลย อัปเกรดตัวเงินไปเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะไปได้กี่ wave นะฮะ แต่ว่าสถิติที่ผมทำไว้มัน65 wave ฮะ นี่ผมตัดไปตอนที่ตัวเงินมันตันเลยละกัน โอเคครับ ตอนนี้มอนมันหลุดแล้วนะ เดี๋ยวผม รอไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำการ wave หน้าเดี๋ยวผมจะวางในส่วนของ Titan Toxic แล้วนะฮะ วางตรงนี้นะ รอ wave หน้าก่อน โอเค wave นี้เคลียร์แล้ว แล้วก็วางไปเลยนะฮะ บอกเลยฮะว่าไหว ทีนี้เอาไว้ละ ครับ ตัดไปตอนตัวเงินตันเลยแล้วกันนะฮะ คุณว่าผมจะไหวกับบอส Toilet ไหม บอส Toilet 2ตัวเนี่ยคุณคิดว่าผมจะไหวไหม ใช่ครับผมไหว นี่ easy เลย easy เลย อ้าว และอันเนี้ยโหจะไหวไหมโอ้ ขออัพตัวก่อน ผมไหวผมไหวอยู่ผมไหวอยู่ผมไหวอยู่ โอเคผมไหวอะ แต่ว่ามันก็ต้องมาตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็จะอัพตัวเงินไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวเงินตาละหนึ่งเหลืออีกสองที่ยังไม่ให้ เดี๋ยวหน้าผมไปอัพไหม คือผมอัพตัวนี้ดีกว่า อัพตัวนี้ดีกว่าวะ อ้าวมึงนอนแล้วเหรอมึงง่วงมึงก็ไม่บอกเออ มึงก็ไม่บอก ยิงไกลอยู่นะ ทำไมกูไม่วางตัวนี้วะ ลืมวางไปเลย อุ๊ยอัพไม่ได้อัพกดอัพในนี้ติด เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปนะ ขอเงินหน่อยขอเงินหน่อยขอเงินหน่อย โอเคมีตังค์ละ ว่าผมควรปิดสคริปต์ก่อน โอเคเปิดนี่แหละ ชิปหายละ ผมควร skip ก่อน โอเค ไว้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 อยู่ไว้อยู่ โอเคนะครับไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ อะไรวะ โอเค ไหวอยู่นะครับไหวอยู่ไหวอยู่ แหละไม่ไหวแล้ว นี่เราอัพตัวนี้ไป เคลียร์ได้อยู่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  ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้หรือเปล่า ได้อยู่ครับได้อยู่ อยู่ ตัวนี้พระเจ้าที่ใจดีให้มานี้เพราะชอบตีและทำให้กล่าวมา ว่าง โอเคอัพตัวนี้ไปก่อน มาเลยไอ้พวกไก่ ออโต้หยิบเลย หยิบไปเลย ตอนนี้เปิดมาก็ยิงเลย อ้าวไอ้เหี้ยมึงง่วงก็ไม่บอกกู นี่แหละ ตัวนี้เวลาอัพตังมันจะเสื่อนอยู่นะฮะทำให้ที่มันแตก อัพตังอยู่ว่าเสื่อนอยู่เสื่อนอยู่เสื่อนอยู่ เฮ้ยมันต่อไปก่อนแล้วเขาไปได้มันต่อการด้วย ของแบบนี้ เฮ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยว เหี้ยไหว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 อยู่ โอเคไหวไหว ชิวชิวชิว ได้ เตะ โอเค อัพไปเลย ผมโคตรเกลียดไอ้ตัวยกเลยเนี่ยมันสามารถยก โคตรเกลียดเลย ตัวยกเนี่ยมันสามารถยกแล้วเขาจะเคลื่อนที่ได้โคตรไวเลยบาย เลือดมันก็เล่นได้อยู่ คลิปไปเลย เพราะว่าเสียงมันอีพิกเกินไปหรือเปล่า เสียงประมาณนี้กำลังดี ใช่เสียงวันนี้กำลังดีเลย ตัวนี้ก็ประมาณนี้ก็ ประมาณเลือดเท่าไหร่ประมาณเลือดประมาณ200,000นะฮะ ถือว่าชิลถือว่าชิล ถือว่าชิลเลย โอเคนะฮะเราก็จะทำการวางตัวนี้ไป ตรงไหนดีวะ ไม่ค่อยได้นะ เอาระวังใกล้ๆไหม อันนี้ ก็อัพ ตอนนี้บอส wave 40ใกล้มาละ แต่มันยังไม่มา ตรงนี้มอนมัน Toxic Balloon พอดีเลย ว่าเอฟเฟกต์อยู่ ตัวนี้ผมตัวคิดว่ามันก็กลางๆนะมันก็ดี หรือไม่ดีวะ โอเคเราต้องการอัพมันให้มันตันไปเลยครับถ้าเกิดอัพตันตรงนี้ตัวเถื่อนอยู่ มี wave 40แล้วครับบอส wave 40จะมาแล้ว เสียดายว่าผมไม่มีตัวโล่อะถ้าเกิดมีตัวโล่สามารถสะท้อน damage ได้ บอส wave 40เลือดมา1.5 ล้านนะฮะ บอสเลือดไหลเป็นน้ำเลย บอสเลือดไหลเป็นน้ำเลยนี่ บอสมีสองตัวเหรอ เลือดไหลเป็นน้ำไปเลย ตัวเชี่ยแล้วว่าตัวเล็กๆนี่ ไอ้บอสเลือดไหลเป็นน้ำเลยตายไปสิ ผมคิดว่าเราควรวางตัวนี้เพิ่มนะ เงินไม่พอ โอเคนะครับตอนนี้เกม50แล้วครับผมเล่นไป26นาที โอ้เซตเลย กินเวลาชีวิตมากๆนะครับ บอสเลือด6 ล้านนะไม่ขนามือกูหลักกาย เดี๋ยวตอนนี้ทำ damage ไปตอนนี้ unit ผมมีแค่14ตัว แต่ว่าเราควรวางหลังๆนะทำไมข้างหลังไม่ ว่าเราควรวางตรงนี้นะ ที่บอสอุ้ยบอสชิวบอสชิวบอสชิว เฮ้เฮ้ผมว่านะมีทะลุ60ขึ้นแน่ บอสตายไหม ตายเถอะบอส ตายเถอะ โอเคบอสตายแล้วนะ เราตัดไปที่ wave ที่60กันเลยดีกว่า มาอัปเดตนิดหนึ่งครับตอนนี้ wave 55แล้วครับมาดูเลือดมอนครับ <coughs> 3 ล้าน 6 ล้าน 6 ล้าน2ตัว พี่มึงอะตอนนี้34นาทีแล้ว กูเพลียเลย รอไปยาวๆครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เพิ่ง wave 59ดูมันกินเวลาชีวิตผม40นาที แล้วมึงดูเลือดมอนดิ เชี่ย6 ล้านไม่สแปมมาเลยอะ แล้วมึงดูไอ้ตัวชีส โอ้ยแหลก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  เลือด8 ล้าน ใครมันจะไปไหวไอ้สัตว์ขนาดหน่อย นี่ขนาดเต็มแล้วนะเนี่ยแต่ว่าตัวนี้อัพไม่เต็มนะฮะ ขนาดเชี่ยแม่งคุยยังเอาพวกมึงไม่ไหว คือพวกมึงคือเก่งเกินอะคือกูรับไม่ได้อะคือกูให้พวกมึงเป็น MVP เลย คือเราต้องขายตัวนี้แล้ววะตัวนี้มันกากเกินไป โอเคกูคิดว่านั้นเราควรถ่ายตัวนี้เพื่อมาอัพตัวนี้ใช่ โอเคตังกูก็ยังไม่พอเหมือนเดิม <laughs> ไอ้แถมมันก็ตัดพลัง กูพลักกะลำ ฮักกะลำพลักกำลัง no เวฟ60แล้วคุณต้องทำลายสถิตินั้นให้ได้มันดูเลื่อนมันกันครับ เลือดบอ12ล้าน พี่มึง Skeleton Toilet Skeleton ว้าว epic สุด บอสแม่งเลือดแม่งแทบไปเลยไอ้เหี้ย บอสคือมึงตึกทนเกินอ่ะ ให้ตัวให้มึง MVP เลยบอส บอสมึงตัวสูงอย่างวะบอส ไว้ชีวิตบ้านกูด้วยเอ๊ะเดี๋ยวนะตัวนี้เราเป็นเงิน7อัพได้ยังอันนี้อัพได้แล้วอัพไปเลย รู้ว่า นี่คือวิธีการวางที่สมจริงที่สุด ไม่เลยครอบคลุมทั้งแมป เหมือนแม้ครอบคลุมแบตหมดก็ตามนะถึงว่ากูว่ามันครอบคลุมอยู่ ให้เป็นสุดไปเลย skeleton เกตายแน่ Skeleton Toilet Skeleton สีฟ้าองค์น้ำเงิน ตายไปแล้ว ว่าผมควรขายไหมมันควรขายแล้วก็เอามาอัพตัว วางตรงนี้ไหม วางตรงนี้น่าจะได้ไหม แต่ตรงนี้มันก็จะ วางตรงนี้แล้วกันนะ เขาตัดไปที่เวฟ60 กว่าๆ ที่ไม่ใช่เวฟ6แน่นอนแล้วมันก็กินพลัง เวลาชีวิตกูไปที่ โอเคครับตอนนี้เวฟ65แล้วตอนนี้ผมก็ได้วางยีเทนให้มันครบไปหมดนะครับ เวลาที่มันกินผมไป50 นาทีเนี่ย เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ครับกองทัพ เป็นไงครับ เราตัดภาพที่ตอนนี้ผมใกล้ตายเลยแล้วกัน <laughs> วันนี้ครับก็ wave ที่ 70แล้วนะฮะ มันกินเวลาชีวิตกูไป 58 นาที บอสเลือด22 ล้าน เลือดมึงแค่สิเหี้ยเอ้ย เฮ้ยมันใส่สีแดงคืออะไรอะ ไอ้บอส Angry Bird เหมือน Angry Bird ตรงไหน <laughs> กูไม่ตลกเองจีเจวากูวิทไปเกือบ1 ชั่วโมงแล้ว guys ดูว่าบอสมันจะตายหรือเราจะตายกันแน่ <laughs> กูควรขายตัวนี้ทิ้งแล้วเนี่ย โอ้มันปล่อยลมใส่สีแดงได้ด้วย guys กูรับไม่ได้ กูรับไม่ได้ โอเค เจ้าพวก ไททันทั้งหลายจัดการมันซะ ก่อนที่ฉันจะจัดการแก guys เจ้าพวกไททันทั้งหลาย ฆ่ามันสิ มึงฆ่ามันไม่ได้เหรอ เฮ้ย นี่มึงฆ่ามันไม่ได้นะ ไอ้สัส โอเค เจ้าบอส Angry Bird แกต้องตาย ไม่ฉันก็แกที่จะร่วง โอเค ให้เวลามันไป โอเค บอส Angry Bird มันตายไปแล้ว กินเวลาไป 1 ชั่วโมง โอ้กูตัดไปตอนนี้มันมาถึงตรงนี้กันเลยดีกว่า โอเค มี wave 76แล้ว <laughs> มัน 75 นาที wave 76 มัน 77แล้ว เยี่ยม ดูดิเยี่ยมกินเวลาชีวิตกูไป 1 ชั่วโมงนี้ 1 ชั่วโมง 15 นาทีนี้ 1 ชั่วโมงนี้ อ๋อ คลิปมันอาจจะไม่ยาวนะ แต่ว่าเวลามัน กูทนไม่ไหวแล้ว กู auto skip แม่งเลย กู auto skip เลย ไปดูกันว่าไอ้พวกที่นี่มันจะเข้าบ้านได้ไหม มี wave 82 ทำแล้ว เย้ นี่ wave 83ฮะ ได้มา 80 เอ้ย 860 ได้ไอ้นี่มา 27 ได้นี่มา 232 ได้นี่มา ได้ XP มา 1856 โอเค กูปิดคลิปแค่นี้แหละสักไปละ